ในชีวิตเรา ทุกคนต่างเคยรักใครบางคน และก็เคยเสียใจจากใครบางคนเหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ใครที่เข้ามาในชีวิตเรา มันคือเรากลับออกจากความรักนั้นในสภาพแบบไหน บางคนออกจากรักด้วยหัวใจที่พังจนไม่กล้ารักใครอีกเลย แต่บางคนออกมาด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม เหมือนถูกหลอมใหม่ให้มีพลังมากขึ้น จิตวิทยาชีวิตบอกไว้ว่า รักที่แท้จริงไม่ใช่แค่การให้ใครมาทำให้เรามีความสุข แต่คือการที่เรารู้จักใช้ความรักเพื่อเติบโตขึ้น วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังเรื่องราวของรักษาใจให้มีพลัง เพราะความรักไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายเรา แต่มันคือเครื่องมือในการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม อย่าปล่อยให้รักครั้งเก่ากลายเป็นพิษในใจ แต่จงเปลี่ยนมันเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตใหม่ของคุณ บทที่หนึ่ง เข้าใจคำว่ารักให้ลึกก่อนจะพยายามรักษาใคร เรามักจะโตมากับคำว่า รักคือการให้ แต่จิตวิทยาไม่ได้มองเพียงเท่านั้น เพราะรักไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการจัดการอารมณ์ของตัวเองในขณะให้ด้วย หลายคนให้แต่ให้ด้วยความกลัว กลัวถูกทิ้ง กลัวไม่พอใจ กลัวไม่ถูกเลือก นั่นไม่ใช่รัก แต่นั่นคือความกลัวในรูปแบบของความผูกพัน ความกลัวแบบนี้มักทำให้เราเหนื่อย เพราะเราจะคอยควบคุมคนอื่นให้รักเราในแบบที่เราต้องการ จนสุดท้ายมันกลายเป็นความรักที่ขาดอิสระทั้งสองฝ่าย นักจิตวิทยาคาร์ล โรเจอร์สเคยกล่าวว่า ความรักที่แท้จริง คือการยอมรับอีกฝ่าย โดยไม่พยายามเปลี่ยนเขาให้เป็นอย่างที่เราต้องการ ลองถามตัวเองดูสิ คุณเคยรักใครแบบไม่พยายามเปลี่ยนเขาเลยไหม หรือคุณแค่อยากให้เขาเป็นในแบบที่คุณหวังไว้ มุมสะท้อนใจ รักที่มีพลังต้องเริ่มจากการรักตัวเองอย่างมีสติ ไม่ใช่รักแบบเห็นแก่ตัว แต่คือการรู้ว่า ฉันมีคุณค่าแม้ไม่มีใครรัก เพราะถ้าเรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะยกอำนาจนั้นให้คนอื่นเสมอ คนอื่นพูดดีเรามีค่า คนอื่นเฉยเราไร้ค่า แบบนั้นคุณจะเหนื่อยทุกครั้งที่รัก และทุกครั้งที่ใครหายไป คุณก็จะพัง การรักตัวเองไม่ใช่การอยู่คนเดียวให้ชิน แต่คือการอยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกดีที่ได้เป็นเรา อย่าขอให้ใครมาเติมเต็มคุณ จงเป็นคนที่เต็มแล้วแบ่งความรักออกไปอย่างมีพลัง การขยายความแนวจิตวิทยาเชิงลึกแบบเข้าใจง่าย ในทางจิตวิทยา ความรักเป็นหนึ่งในพลังทางอารมณ์ที่สูงที่สุดของมนุษย์ เพราะมันสามารถสร้างหรือทำลายตัวเราได้พร้อมกัน เมื่อเรารักอย่างไม่เข้าใจตัวเอง เราจะใช้ความรักเพื่อหนีจากความว่างเปล่าในใจ แต่เมื่อเรารักจากความเข้าใจ เราจะใช้ความรักเพื่อเติมพลังให้ชีวิต เช่น บางคนรักเพราะอยากหนีความเหงา แต่บางคนรักเพราะอยากแบ่งความสุขในใจให้ใครอีกคน ต่างกันแค่จุดเริ่มต้น แต่ผลลัพธ์ของสองแบบนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะคนแรกจะหมดแรงทุกครั้งที่รัก แต่คนหลังจะยิ่งเติบโตยิ่งมีพลัง สรุป ความรักที่มีพลังไม่ได้เกิดจากการตามหาคนที่ใช่ แต่มันเริ่มจากการเป็นคนที่ใช่ในชีวิตของตัวเองก่อน รักแท้ไม่ใช่เรื่องของใคร แต่มันคือเรื่องของเราที่เลือกจะรักด้วยใจที่มั่นคง เพราะเมื่อหัวใจคุณมั่นคง ความรักจะกลายเป็นแสง ไม่ใช่เงา บทที่สอง เยียวยาหัวใจให้แข็งแรง จิตวิทยาแห่งการปล่อยวางอย่างมีพลัง บางครั้ง การเยียวยาไม่ได้เริ่มจากการลืม แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่ามันเคยเจ็บ บาดแผลในใจที่เรามักหลบซ่อน ในชีวิตของเราหลายครั้งที่เราบอกตัวเองว่า ฉันลืมเขาได้แล้ว แต่ในความเป็นจริง แค่เราไม่อยากคิดถึง จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า การหลีกหนีทางอารมณ์ เราพยายามกดความรู้สึกไว้ เพราะกลัวว่าถ้าเผชิญมันอีก เราจะเจ็บเหมือนเดิม แต่ความจริงคือ สิ่งที่เราไม่ยอมเผชิญ คือสิ่งที่เราจะไม่สามารถเยียวยาได้เลย ทุกครั้งที่เราหนีจากความรู้สึก เรากำลังเก็บเศษความเจ็บไว้ในใจ และมันจะกลับมาทำร้ายเราอีก ตอนที่เราอ่อนแอที่สุด อย่ากลัวที่จะเจ็บ เพราะบาดแผลคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต คนที่กล้าเผชิญ คือคนที่พร้อมจะหายดีจริงๆ จิตวิทยาว่าด้วยการปล่อยวางอย่างมีพลัง คำว่า ปล่อยวางในมุมจิตวิทยา ไม่ได้หมายถึงการตัดขาดหรือลืมทุกอย่าง แต่มันหมายถึงการไม่เอาอารมณ์ในอดีตมาควบคุมปัจจุบันของเรา เรายังจำได้ เรายังมีความรู้สึกดีอยู่ แต่เราจะไม่ยอมให้ความทรงจำเก่ามากำหนดคุณค่าของวันนี้ การปล่อยวางอย่างมีพลัง คือการยังคงรัก แต่เลือกที่จะไม่เจ็บอีกต่อไป ขั้นตอนจิตวิทยาเล็กๆ ในการเยียวยาหัวใจ ยอมรับความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา อย่าพยายามพูดว่า ฉันโอเค ถ้ายังไม่โอเค การยอมรับว่า ฉันยังเสียใจ คือก้าวแรกของการรักษา แยกความทรงจำออกจากคุณค่าในตัวเอง เขาอาจจากไป แต่คุณค่าในตัวคุณไม่เคยหายไปกับใคร ขอบคุณความสัมพันธ์เก่า แทนที่จะถามว่าทำไมเขาถึงไม่อยู่ ลองถามว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเขา เมื่อเรามองอดีตเป็นบทเรียนไม่ใช่บาดแผล หัวใจเราจะเริ่มแข็งแรงขึ้น กลับมาอยู่กับปัจจุบัน จิตใจเราชอบหลงทาง คิดถึงเมื่อวานหรือฝันถึงวันพรุ่งนี้ แต่ชีวิตที่ดีเกิดขึ้นได้เฉพาะในตอนนี้เท่านั้น มุมสะท้อนจากชีวิตจริง บางคนไม่ยอมปล่อยเพราะคิดว่ายังรักอยู่ แต่ความจริงแล้วเราแค่ติดกับความเคยชินที่เคยมีเขาอยู่ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า attachment habit นิสัยที่ผูกพันกับความคุ้นเคย ไม่ใช่ความรัก แต่คือกลัวจะไม่มีใคร ดังนั้นอย่าสับสนระหว่างรักกับผูกพัน เพราะรักที่แท้จริงไม่ทำให้เรากลัวจะอยู่คนเดียว เราจะไม่แข็งแกร่งขึ้นถ้ายังหลบหนีความจริง แต่เราจะเริ่มมีพลังเมื่อเรากล้ายืนมองบาดแผล แล้วบอกกับมันว่า ฉันหายดีได้ การปล่อยวางที่แท้จริงไม่ใช่แค่การจาก แต่คือการกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากที่หัวใจผ่านพายุมา คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิม คุณแค่ต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่พังเพราะใครอีกต่อไป คนที่เยียวยาได้จริง คือคนที่เลือกจะเรียนรู้จากความเจ็บ แทนที่จะหนีมัน ความเจ็บไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือการไม่เรียนรู้อะไรจากมันเลย สรุป การเยียวยาหัวใจไม่ใช่การลืมคนที่ทำให้เรารัก แต่มันคือการกลับมารักตัวเอง โดยไม่มีเงาของใครอยู่ในนั้น อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกครั้งที่เราฟื้นจากความเจ็บ เราจะมีพลังมากกว่าที่เราเคยมีตอนรักใครเสียอีก บทที่ สาม รักให้ถูก พลังใจจะไม่หมด จิตวิทยาความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเติบโต ไม่ใช่หมดแรง ความรักที่ดีไม่ใช่ความรักที่ทำให้เราสูญเสียตัวเอง แต่คือความรักที่ทำให้เรากลับมารู้จักตัวเองมากขึ้นทุกวัน รักให้ถูก เริ่มจากเข้าใจพลังชีวิตในความสัมพันธ์ ในทางจิตวิทยา ความรักมีสองแบบใหญ่ ๆ ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง รักแบบพึ่งพา เป็นความรักที่เราต้องการอีกฝ่าย เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า เรามักจะคอยถามตัวเองว่า เขายังรักฉันไหม และทุกคำตอบจากเขาจะกำหนดคุณค่าของเราเสมอ รักแบบเติบโต เป็นความรักที่ทั้งสองฝ่ายช่วยกันผลักดันให้ดีขึ้น ไม่ต้องสมบูรณ์ แต่ช่วยกันสร้างพลังใจให้กันและกัน ความรักที่ดีไม่ใช่รักที่เติมเต็มช่องว่างของกันและกัน แต่คือรักที่ทำให้เรากล้าสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาใหม่ ทำไมบางความรักถึงหมดแรง เพราะเรามักเข้าใจผิดว่า ความรักคือการให้หมดทุกอย่าง แต่จิตวิทยาความสัมพันธ์บอกว่า การให้โดยไม่รักษาพลังตัวเอง คือการทำลายตัวตนทีละน้อย ความรักไม่ควรเป็นสนามรบของการพิสูจน์ แต่ควรเป็นสนามแห่งการเติบโต เมื่อเรารักอย่างถูกวิธี เราจะรู้ว่า การอยู่กับใครสักคนไม่ใช่เพื่อเติมเต็มชีวิต แต่เพื่อแบ่งปันชีวิตที่เต็มแล้ว ถ้าคุณต้องสูญเสียตัวเองเพื่อให้ใครอยู่ นั่นไม่ใช่รัก แต่คือการต่อรองความเหงา สามหลักจิตวิทยารักให้ถูก หนึ่ง รักอย่างมีขอบเขต รักที่ดีต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน คุณสามารถรักใครมากๆได้ แต่ไม่จำเป็นต้องยอมให้เขาทำร้ายคุณ การมีขอบเขตไม่ได้แปลว่าระยะห่าง แต่มันคือการรู้ว่าตรงไหนคือเส้นที่เราต้องรักษาเพื่อยังคงเป็นตัวเอง ความรักที่ไม่มีขอบเขตมักจบลงด้วยการสูญเสียตัวตน สอง ให้ด้วยพลังไม่ใช่ด้วยความกลัว คนที่ให้เพราะกลัวจะถูกทิ้งจะเหนื่อยเสมอ แต่คนที่ให้เพราะเต็มใจจะรู้สึกสบาย เพราะเขาให้จากความอุดมสมบูรณ์ในใจ ไม่ใช่ความขาด ถ้าเราให้เพราะกลัว เราจะคอยจับตาดูว่าอีกฝ่ายตอบแทนไหม แต่ถ้าเราให้เพราะรักจริงๆ เราแค่ยิ้มได้ที่ได้ให้ สาม โตด้วยกันไม่ใช่ดึงกันลง ในความสัมพันธ์ที่มีพลัง เราจะไม่คอยแก้ไขอีกฝ่าย แต่จะคอยยื่นมือช่วยให้เขาเติบโตพร้อมกันกับเรา ความรักไม่ใช่การเป็นเจ้าของ แต่คือการเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน อย่ารักจนลืมตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องอยู่กับคุณไปจนตาย คือคุณไม่ใช่ใครอื่น จิตวิทยาแห่งพลังใจในความรัก นักจิตวิทยาเอบราฮัม มาสโล เคยพูดถึงรักขั้นสูงสุดหรือ Being Love ซึ่งเป็นความรักที่เกิดจากคนที่รู้จักตัวเองดีพอ คนที่เข้าใจคุณค่าของตัวเองจะไม่ต้องการให้ใครมาเติมเต็ม เขาจะใช้ความรักเป็นพลังสร้างสรรค์ ไม่ใช่พลังเหนื่อยล้า ความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราติด แต่มันทำให้เราเป็นอิสระจากความกลัวทุกอย่างในใจ รักแบบที่ไม่หมดแรงเป็นแบบไหน รักแบบนั้นคือ รักที่เราสามารถเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวถูกทิ้ง เราสามารถแสดงความอ่อนแอได้โดยไม่อาย และเราสามารถเติบโตด้วยกันโดยไม่ต้องแข่งขัน เพราะเมื่อความรักคือพื้นที่ปลอดภัย หัวใจเราจะเปล่งพลังออกมาเอง โดยไม่ต้องพยายาม ความรักที่ดีคือที่ที่เราไม่ต้องฝืนเป็นใคร และไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวเอง สรุป รักให้ถูกแล้วความรักจะไม่ทำร้ายคุณ แต่จะกลายเป็นแหล่งพลังชีวิตที่ทำให้คุณเดินต่อได้อย่างมั่นคง อย่ากลัวที่จะรักอีกครั้ง แค่ต้องเรียนรู้วิธีรักที่ไม่สูญเสียตัวเอง เพราะสุดท้ายความรักที่ถูกต้องจะไม่ทำให้คุณเหนื่อย แต่จะทำให้คุณมีพลังอยากใช้ชีวิตมากกว่าเดิม บทที่สี่ หัวใจที่แข็งแรง ไม่ใช่หัวใจที่ไม่เจ็บ แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จิตวิทยาของการยืนขึ้นอีกครั้งหลังความรัก หัวใจที่เข้มแข็ง ไม่ใช่หัวใจที่ไม่เคยร้องไห้ แต่มันคือหัวใจที่ยังกล้ายิ้มทั้งที่เคยเจ็บ ความเจ็บไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครู ในชีวิตทุกคนต้องเคยผ่านความเจ็บจากความรัก ไม่ว่าจะเป็นการจากลา ความผิดหวัง หรือการไม่ได้เป็นที่รักกลับ แต่ในทางจิตวิทยา ความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี เพราะมันคือครูคนหนึ่งที่คอยสอนให้เรารู้จักตัวเองในมุมที่ลึกที่สุด นักจิตวิทยาวิกเตอร์แฟรงเคิลเคยกล่าวว่า ความหมายของชีวิตมักซ่อนอยู่ในความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญ ดังนั้น แทนที่จะถามว่าทำไมมันต้องเกิดกับฉัน ลองถามว่าฉันจะเติบโตจากสิ่งนี้ได้อย่างไร หัวใจที่แข็งแรงไม่ใช่หัวใจที่ไม่เจ็บ แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมให้ความเจ็บมาทำลายความเชื่อในความรักของเรา จิตวิทยาแห่งหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หนึ่ง ยอมรับว่าความเจ็บคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิต คนที่แข็งแรงไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึก แต่คือคนที่ยอมให้ตัวเองรู้สึกโดยไม่หนี เมื่อเรายอมรับความเจ็บ เรากำลังคืนสิทธิ์ให้หัวใจได้เติบโต เพราะความรู้สึกที่ถูกกดไว้จะไม่หายไป แต่มันจะกลายเป็นภาระทางใจที่ถ่วงเราไว้เสมอ การร้องไห้ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณเป็นมนุษย์ สอง เปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นพลัง ทุกความเจ็บมีพลังซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เพียงแต่เราต้องเลือกมองมันให้ถูก คนที่ไม่ยอมแพ้จะไม่ถามว่าฉันเสียอะไรไป แต่จะถามว่าฉันได้อะไรกลับมาจากบทเรียนนี้ ถ้าคุณมองเห็นคุณค่าในความเจ็บ มันจะไม่กลายเป็นบาดแผล แต่มันจะกลายเป็นรอยแผลเป็นที่บอกว่าคุณรอดมาได้ เจ็บได้แต่ห้ามหยุดเติบโต สาม อย่าปิดหัวใจเพราะกลัวจะเจ็บอีก จิตวิทยาชี้ว่า คนที่ปิดใจหลังจากผิดหวัง มักไม่ได้ป้องกันตัวเองจากความเจ็บ แต่กลับป้องกันตัวเองจากโอกาสที่จะมีความสุขอีกครั้ง หัวใจที่แข็งแรง คือหัวใจที่ยังกล้าเปิดรับ แม้จะรู้ว่าอาจเจ็บได้อีก แต่เลือกเชื่อว่า ฉันจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นกว่าเดิม คุณไม่ต้องแน่ใจว่ารักครั้งต่อไปจะสมบูรณ์ แค่แน่ใจว่าครั้งต่อไป คุณจะไม่สูญเสียตัวเองเหมือนเดิม สี่ ใช้จิตวิทยาแห่งการฟื้นคืนพลังใจ หัวใจที่ยืดหยุ่นไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากนิสัยทางจิตใจที่เราสร้างซ้ำๆทุกวัน ลองฝึกสิ่งเหล่านี้ดู ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่คุณยังมีอยู่ เขียนบันทึกสิ่งที่คุณเรียนรู้จากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อบอุ่น เหมือนเพื่อนปลอบเพื่อน อย่าเปรียบเทียบการฟื้นฟูของคุณกับใคร สิ่งเหล่านี้คือกระบวนการจิตบำบัดในชีวิตจริง ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย เพราะพลังฟื้นคืนอยู่ในใจคุณเสมอ หัวใจที่แข็งแรงไม่ได้หมายถึงหัวใจที่ไม่เคยแตก แต่มันคือหัวใจที่รู้จักเก็บเศษของตัวเองแล้วต่อขึ้นใหม่ด้วยศรัทธา การกลับมามีศรัทธาอีกครั้ง ความรักไม่ได้จบตรงที่การจากลา มันจบตรงที่คุณไม่ยอมให้ตัวเองเชื่อในรักอีกต่อไป แต่หากคุณยังเชื่อว่ายังมีความรักที่ดี ความอบอุ่น และคนที่เห็นคุณค่าอยู่บนโลกนี้ หัวใจคุณก็ยังไม่แพ้ อย่าให้ใครพรากศรัทธาในความรักไปจากคุณ เพราะความศรัทธานั่นแหละคือพลังชีวิตของหัวใจ สรุปเชิงจิตวิทยา หัวใจที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากการหลีกหนีอารมณ์ แต่มันเกิดจากการเผชิญหน้ากับมันอย่างซื่อสัตย์ เรียนรู้จากมัน และเดินต่อไปด้วยความเข้าใจใหม่ในตัวเอง จงยืนขึ้นอีกครั้ง แม้ไม่มีใครมองเห็น เพราะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้น คุณกำลังสร้างหัวใจที่ไม่มีวันพังอีกต่อไป หัวใจที่แข็งแรงไม่ได้มาจากความรักที่สมบูรณ์ แต่มาจากการไม่ยอมแพ้ต่อความผิดหวัง เพราะทุกครั้งที่เราผ่านความเจ็บ เราจะได้พลังใหม่ที่เรียกว่าศรัทธาในตัวเอง บทที่ ห้า พลังรัก พลังชีวิต เมื่อคุณรักเป็น คุณจะไม่แพ้อะไรอีกเลย ความรักเคยทำให้เรายิ้ม ความรักก็เคยทำให้เราร้องไห้ แต่มันไม่เคยทำร้ายใครจริงๆ สิ่งที่ทำร้ายเราคือการไม่เข้าใจความรักต่างหาก ความรักไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่มันคือพลังชีวิต ในจิตวิทยาเชิงลึก ความรักไม่ได้เป็นเพียงอารมณ์ แต่มันคือพลังขับเคลื่อนชีวิต ที่ทำให้มนุษย์กล้าฝัน กล้าสร้าง และกล้ายืนหยัด เมื่อหัวใจเรามีพลังแห่งรัก เราจะไม่กลัวการเริ่มใหม่ ไม่กลัวการล้มเหลว และไม่กลัวการสูญเสีย เพราะเรารู้แล้วว่า รักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครอยู่หรือไป แต่มันอยู่ที่เรายังมีหัวใจที่กล้ารักอยู่หรือไม่ ความรักไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้เราอ่อนแอ แต่มันเกิดมาเพื่อเตือนให้เรารู้ว่า เราเกิดมาเพื่อเติบโตด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว จิตวิทยาแห่งพลังรัก หนึ่ง รักคือการเข้าใจไม่ใช่การควบคุม เรามักพยายามทำให้รักอยู่ จนลืมถามว่าเรายังเข้าใจกันอยู่ไหม ในจิตวิทยาการสื่อสารเชิงสัมพันธ์ การเข้าใจคือพื้นฐานของพลังรักที่แท้จริง เพราะความเข้าใจทำให้เรารู้ว่า เมื่ออีกฝ่ายเจ็บ เราไม่จำเป็นต้องชนะ แต่ควรฟัง เมื่อเราฟังด้วยใจ รักจะกลับมามีพลังอีกครั้ง สอง รักคือการให้โดยไม่สูญเสียตัวเอง หลายคนเคยหมดแรงเพราะให้มากเกินไป แต่จิตวิทยาเตือนว่า การให้ที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราเหนื่อย เพราะเราจะให้เท่าที่หัวใจเรามี ไม่ใช่เท่าที่กลัวจะเสีย ให้โดยไม่กลัวว่าจะหมด เพราะหัวใจที่มีรักจริงจะไม่มีวันหมด สาม รักคือตัวสะท้อนของตัวเราเอง ทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามา ล้วนเป็นกระจกทางจิตใจที่สะท้อนบางอย่างในตัวเรา บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักให้อภัย บางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักคุณค่าของตัวเอง และบางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่าเราควรรักตัวเองมากแค่ไหน ถ้าเรามองความรักด้วยมุมนี้ เราจะไม่เสียใจอีกต่อไป เพราะแม้รักจะจบลง แต่บทเรียนจากมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต อย่าใช้ความรักเพื่อหนีความเหงา แต่จงใช้ความรักเพื่อเติมแสงให้ชีวิตของตัวเอง พลังรักเท่ากับพลังชีวิต ความรักที่มีพลังจะทำให้คุณอยากลุกขึ้นทุกเช้า อยากพัฒนาตัวเอง อยากทำดีต่อคนอื่น และอยากมีชีวิตที่มีความหมาย เพราะหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักจะไม่มีพื้นที่ให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ เมื่อใจคุณเต็มด้วยรัก ความโกรธจะเบาบาง ความกลัวจะหายไป และชีวิตจะเริ่มเบ่งบานอีกครั้ง รักแท้เริ่มจากตัวเรา อย่ารอให้ใครมารักคุณในแบบที่คุณอยากได้ แต่จงเป็นคนที่รักตัวเองในแบบที่คุณอยากให้ใครมารัก รักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการวางรากฐานให้เรามีพลังพอที่จะรักคนอื่นอย่างอิสระ คนที่รักตัวเองได้ดี จะไม่มีวันทำร้ายใคร เพราะเขารู้แล้วว่า ความเจ็บมันเป็นอย่างไร พลังรักคือการให้อภัย การให้อภัยคือเครื่องหมายของหัวใจที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายสมควรรับ แต่เพราะเราสมควรรับความสงบในใจ ให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการบอกตัวเองว่า ฉันพร้อมจะเดินหน้าต่อ พลังชีวิตจากความรัก เมื่อคุณรักเป็น คุณจะเริ่มใช้พลังรักไปกับสิ่งที่สร้างสรรค์ คุณจะเปลี่ยนความเสียใจเป็นแรงผลัก เปลี่ยนความพังเป็นความเข้าใจ และเปลี่ยนหัวใจที่เคยเหนื่อย ให้กลายเป็นแรงใจที่ไม่มีวันหมด เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราต้องชนะใคร แต่มันทำให้เราชนะใจตัวเอง สรุป เมื่อคุณเข้าใจรัก คุณจะไม่กลัวความเจ็บ เมื่อคุณเยียวยาใจ คุณจะไม่หนีจากอดีต เมื่อคุณรักให้ถูก คุณจะไม่หมดพลัง เมื่อหัวใจคุณแข็งแรง คุณจะไม่แพ้แม้ในวันที่โดดเดี่ยว และเมื่อคุณใช้ความรักเป็นพลังชีวิต คุณจะไม่แพ้อะไรอีกเลย ความรักไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือแรงเริ่มต้นที่จะพาคุณไปพบกับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณเอง ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ จำไว้นะ ความรักไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่ใจเราเท่านั้น ที่ยังไม่เข้าใจความรักดีพอ ขอให้ทุกคนใช้หัวใจของตัวเองให้มีพลัง และใช้ความรักเป็นพลังในการสร้างชีวิตที่สวยงามขึ้นทุกวัน